วันนี้พามาเที่ยวตลาดผักก่อนนะคะ ก่อนขึ้นภูทับเบิกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเช็คดูราคาผักก่อนนะคะ เป็นตลาดผัก เป็นตลาดศูนย์กลางนะคะ เป็นศูนย์กระจายสินค้านะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็สวยนะ
ไปวัดอ่ะ
ค่ายจากบาท
ขายแล้ว ราคามันอ่อนลงหน่อยเจ็ด
เท่าไหร่เจ็ดใช่ไหมเจ็ดบาท
ถ้าสวยก็แปดบาทเก้าบาทอยู่
ใช่ไหม แมสไม่ได้ใส่นะ
เจ็ดบาท
ใส่แมสก่อนนะ เธอฉันยังไม่ได้ใส่แมสอีกเดี๋ยวเขาด่าเอา เป็นแม่ค้านะคะ เมื่อกี้ทุกคนค่ะ ปิดแมสก่อนเดี๋ยวเขาด่าเอาทุกคน เข้าตลาดตรงนี้หน่อยดิ นี่นะคะเขามาส่งเราแม่ค้ามาซื้อ
เสือเอาเสือเอาแตง
รถนะ
แม่งไม่หุ้มกันแล้วเว้ย
เอาไม่เข้าในนี้ล่ะ
ตอนนี้
มันจะมัวๆหน่อยนะคะทุกคนน้องนุ้ยอยู่ในรถนะคะ นี่นะคะ คันนี้วิ่งสี่มุมเมืองนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ฟิล์มรถเรามันมืดมันไม่ค่อยชัดนะเธอ อันนี้เป็นโรงผักที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะคะ ทุกคนตรงสี่แยกพ่อขุนนะคะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้น่าจะวิ่งสี่มุมเมืองใช่ไหม คันนี้
อืม
ตลาดช้างแดงจะอยู่อีกฝั่งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ พามาชมตลาดผักนะคะ ทุกคน อุ้ย
อันนี้จะไปไหม
ขอโทษ
รอบดึก
ไหนอ๋อรอบดึกเขา
เกี่ยวไหมรอบดึกเนี่ย
รถเพราะ ป้ายแพร่ ต่างจังหวัดก็มาส่งนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กว้างมากนะคะ ช้างแดงของเจ๊กุ้งอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ทุกคนของพี่เกรซนะคะ อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะคะ
แรง เอาไว้เท่าไหร่นะ
รถนะเธอ นี่นะคะ เราเข้ามาเช็คราคาผักนะคะ สวัสดีค่ะ พาชมตลาดผักก่อนนะคะ ทุกคน เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ส่งระหว่างสี่แยกมุมเมืองแล้วก็ภาคโซนอีสานนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะที่ทำมาหากินนะคะ ทุกคน
อืมเขาขับรถแล่นจอเบิด แล้วมัน
เขาก็ทำเหมือนเราแต่ก่อน
เออก็หันหน้าทางมันเลยขายบ่หันอยู่นะ
นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องเนยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ พามาชมตลาดผักนะคะ ก็ลำจอดเพียบเลยนะคะวันนี้
แล้วก็หาย
อืมเดี๋ยวก็หมดเหรอ คนต่อก็ต่อเวอร์เวอร์ยืนต่อละ บางวันผักก็จะจอดเยอะนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นภูทับเบิกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคน อันนี้เป็นลุงพริก พริกยำใช่ไหม นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้วิ่งสี่มุมเมืองนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโซนขอนแก่น
ถนนก็ตัดมาหลายเติบบ่
อืม อันนี้เป็นคนโยนผักนะคะทุกคน รอโยนผัก เราออกมาแล้วนะคะ เราไปเติมน้ำมัน เติมงอห้าโลร้อยเลยอะ
เหาะแล้วบ่ออกมาเด้อ โอ้
อันนี้อะไร
โอ้ยกระจัง
แถวไหน
เฮา อิหยังวะล่ะน้องไม่ลายนะ
อืม
น้องไม่ลายแถว
ขอเคาะ
อืม เริ่มหันแล้ว
เนี่ยนะคะทุกคน ไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ นี่โชเฟอร์คนเดิม โชเฟอร์คนเดิมอยู่นะคะทุกคนค่ะ ยังขับรถขึ้นเขาไม่เป็นค่ะ ต้องอาศัยเขาขึ้นไปก่อนนะคะทุกคน โอ้ย ทางรถ นี่ค่ะ รถผักก็จะเริ่มวิ่งเข้านะคะ ช่วงสองโมงสามโมง สามโมงเช้า น่าจะเยอะ ไปเติมน้ำมันก่อนนะคะทุกคน นู่นปั๊มอยู่นู่น เราจะเข้าปั๊มนะคะทุกคน เอ้ยลืมเอาบัตรอันนั้นมา อยู่รถเก๋งอะ เติมปั๊มไหน เอาไปปั๊มนู่นเหรอ
หึ
เดี๋ยวว่า
ทำมันดิ
ปั๊มนี่แหละ เรามาปั๊มปตทนะคะทุกคน ราคาน้ำมันวันนี้ก็ ขึ้นวูบวาบ
สามห้าแล้วนะ
ใช่ไหมอุ้ยโย ชอบทำจัง เราเติมน้ำมันก่อนนะคะทุกคน พี่เขาไปไหนล่ะ เติมเท่าไหร่
อะไร
เอาห้าร้อยเหรอ ขึ้นภูทับเบิกนะ ดูห้าร้อยจะได้เยอะไหม
อะไร
บีเจ็ดเหรอ นี่นะคะเราเติม อยู่ปั๊มนะคะทุกคนค่ะ
ห้าร้อยก็ลง มาเว้ย
ห้าร้อยไปภูทับเบิกกลับลงมาก็หมดพอดีนะทุกคน ไม่เหลือค้างถังเลย
เออแบบเก่าๆเลย
เป็นปั๊มอยู่ หล่มสักนะคะทุกคน กว้างมากเลยนะคะ หลายคนน่าจะเคยจอดแวะแล้วเนาะ น้ำมันแพงมากนะคะช่วงนี้นะ แทบไม่อยากจะ ขับเคลื่อนเลย เหมือนรถตะบุญเลยเพราะคันนั้นอะยังมีป้ายอะ
อะไร
เหรอ
เนี่ย
ไม่นะคะ เธอได้เยอะไหม ห้าร้อยได้กี่ขีด
บ่เต็มห้าครับ บ่ได้พอเฮา
ขอบคุณครับนะคะ เด็กๆบริการดีนะคะ ปั๊มนี้ทุกคน เป็นปั๊มเลยสี่แยกพ่อขุนมาทางขึ้น เขาค้อกับทับเบิกนะคะ บริการลูกค้าดีมากนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ มาได้นะคะ จอดแวะได้นะคะ มีร้านอาหารศูนย์อาหารมีครบทุกอย่างนะคะ นี่เลยจ้ะ มีตู้ เอ ที เอ็ม ทุกตู้นะคะ ทุกสาขา ไปค่ะ เดี๋ยวดูวิวตรงนี้ไปพลางๆนะคะ ดูหมอก หมอกสวยมาก ไม่ได้เอา small talk มา พ่อมาเหรอ มันมัน ทำได้หรือเปล่า
นี่คือกัน
เครื่องเนี้ยมันทำได้ไหม
ไหน
นี่นะคะ แล้วก็มีอีกปั๊มนะคะ ทุกคนเป็นปั๊มเอสโซ เดี๋ยวดูรถก่อนพ่อ
อืม
เอาอย่างก็ ถ่ายอยู่เหมือนกัน เห็นไหมคะ หมอกเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวยิ่งเข้าไปใกล้ๆหมอกยิ่งเยอะนะทุกคน นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกเส้นทางนะคะทุกคน ทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ เมื่อวานเป็นน้ำหนาวนะคะ เส้นน้ำหนาวเนาะ ที่สะพานห้วยตองนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่มาจากเส้นสระบุรีหรือว่าขอนแก่นอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็มาตรงมาทางนี้เลย ตรงมาทางเขาค้อนะคะ เงาะสามโลร้อย นี่นะคะ จะมีป้าย เพชรบูรณ์วังทองพิษณุโลก แล้วก็ลมเก่านะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ นู่นเลยนะทุกคนดูหมอกที่ภูทับเบิก เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นเส้นบายพาสนะคะ ทุกคน สี่แยกบายพาสใช่ไหม ถ้าเมารถแล้วเดี๋ยวน้องนุ้ยจะ หยุดนะคะ ทุกคน ขับ ขับรถแบบ
อืม
ขับรถแบบเวียนหัวมาก อุ๊ยวันนี้น่าจะสวยว่ะ เราขึ้นสองโมง หมอกเยอะนะคะ วันนี้น่าจะสวยทุกคน ดู ให้ดูตรงนั้นเลย หมอกเยอะมาก เป็นไรอ่ะ นี่เลยนะคะ จะถึงแยกทางเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะน้องนุ้ยจะบอกเส้นทางก่อนนะคะทุกคน ว่าไปทางไหนไปเขาค้อไปทับเบิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะป้าย ถึงสี่แยก สี่แยกแล้วนะคะ สี่แยกเลี้ยวนะคะ เราเลี้ยวขวาไปภูทับเบิกนะคะ ไปเส้นตรงคือไปเขาค้อนะคะ ทุกคน เส้นตรงไปเขาค้อนะคะ ทุกคนดู แวบเราเลี้ยวขวามาบ้านน้องนุ้ยนะคะ นี่เลยนะคะ แวบ กล้องก็จะดิ้นหน่อย ผลไม้เริ่มมาขายแล้ว นี่นะคะ จะมีมินิมาร์ทตรงนี้นะทุกคน ก่อนขึ้นทางภูทับเบิกนะคะ นี่นะคะ ทางมาบ้านน้องนุ้ยนะคะ ทุกคน เลี้ยวขวามาภูทับเบิกนะคะ นี่ค่ะทุกคนทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านนี่เลยนะคะ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ โอเคนะคะ เราก็จะขับไปภูทับเบิกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะบอกตรงจุดที่ เอฟ ซี บอกว่ามาเราจะมาเจอกันตรงไหนเนาะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ ถ้าใครจะมา มานะ เดี๋ยวจะบอกร้านขนมจีนนะคะ เราจะไปตรงที่หมอกเยอะๆแหละทุกคน นี่รถขับลงมาจากภูทับเบิกเนาะ จึงถึงร้านอิ๋วแล้วเบาๆแล้วเนี่ย
บริษัท
อืม สวยอะ นี่นะคะทุกคน อืม เนี่ยนะคะ เป็นร้านขนมจีน นี่นะคะ ถ้า เอฟ ซี มาจอดตรงนี้เลยนะคะ เป็นร้านขนมจีนของเพื่อนนะคะ ขนมจีนกัลยานะคะ เป็นวิวน้ำก้อนะคะ ทุกคนที่จะเขียนไว้เนาะ แต่วันหน้าจะมาจะมานะคะ พอดีนัดกันอยู่แต่ยังไม่ว่างนัดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เมารถแล้ว เมารถจริง
เดี๋ยวไปหั่นอีกเอง
ๆ ก็ทางขึ้นใช่ใช่เดี๋ยวไปถ่ายตรงทางขึ้นภูทับเบิกนะคะ ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ